พนมกรกราบกรานพระผู้ประทานพรสวรรค์ปวงข้า พระผู้ประสิทธิ์ดุริยา ขอทรงประทานปัญญา อีกสมาธิแรงกล้า ประสิทธิเม มโนศิรากรานอาจารย์อาจิน ประสิทธิ์ไพศิลคีตา คล้องกลองกับกริ่งชิงชาพาคล้องจองทำนองจังหวะรวมประเลงรับเป็นเพลง เพลงอังกะลุง